เอ้า ดี ดี โอ้
เพียนปลา
ตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ทั้งยกทั้งถ่าย กวนเสียงมัน โอ้ พี่น้อง โอ้ พุ่น ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง อ๋อ ฝนตกหนักครับพี่น้อง ตกแฮงบัดนี้ น้ำท่วมปังๆ สิเปลี่ยนมายกสะดุ้งครับพี่น้อง โอ้ ให้เบิ่งน้ำครับ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง ตกทันหยุดเลยครับ น้ำท่วมอีกแล้ว น้ำท่วมอีกแล้ว น้ำล้นท่อแล้วครับ ล้นคอนเบิร์ตหม่องนี้แล้วพี่น้อง ลุ้นยกสะดุ้งปลาบัดนี้ ฝนยังตกมาก็มีฝนก็ได้ โอ้ คักคักคัก มื้อแลงเอาไว้ใส่เบ็ดได้นี่ เปลี่ยนแผนครับพี่น้องบัดนี้ ไปยกสะดุ้งแทนแล้วครับบัดนี้ ตกบ่เซาเลย พุ้นน่ะน้ำแม่บัดนี้ น้ำทั้งฝั่งทางพี้ก็มาครับ ฝั่งทางนั้นก็มาพี่น้อง ไปเบิ่งตรงกันพี่น้องบัดนี้ ผมก็งาดได้นี่ครับ ตกนี่ถี่ตลอดเลย พุ้นน้ำหงไฮ่นา แซวสะเลย เบิ่งพี่น้อง โอ้ คักคักคัก มื้อนี้ เบิ่งตรงครับ เบิ่งตรง เบิ่งตรงเราก็สิไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งจักคราวครับ พุ้นครับพี่น้อง น้ำเบิ่งดู แซวสะเลย มื้อเช้ายังอยู่พุ้นอยู่ ไกลๆ อยู่ อยู่ตีนหม่องพุ้นอยู่ แหม บัดนี้ มาพี้ครับ มาพี้ โอ้ คักคัก ฝนเร่งปลายปีพี่น้อง ฝนเร่งใส่ออกพรรษา มื้อเช้ายามเบ็ดยังเห็นกูแท้อยู่ บัดนี้ลิบมับเลย เรียบร้อยสะดุ้งพ่อใหญ่เพ่ง อาดลาด ตรงพี่น้อง โอ้ ผุ้นอีปู อีปู อีปู เอาเข้าตรงไปหา โอ้ เอ๊ะ พี่น้อง ลองดูพุ้นน่ะ เอา ปลาซิวก็ได้ ถ่าปลาใหญ่ครับพี่น้อง ถ่าปลาใหญ่ เอ๊ะ สะดุ้งเพิ่น เซลังงางเลย มันน้ำแฮงหลาย โอ้ ตกคักตกแน่ครับพี่น้อง ยังแหล่มาอีกอยู่ฝน บ่หมดดอกคืนนี้ ขาดคักๆ ล่ะกูแท้ข่อยนี่ มันต้องมีบักอากนี่ล่ะ ลอยมาติด ลุ้น โดดลง เอ้า มันดี มันดี <laughs> โอ้โห โอ้ มาเดี๋ยวพูดแล้ววะ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม
เปลี่ยนเส้นทางพี่น้อง ทางนี้ก็ท่วมขึ้นมาครับ นี่ครับ ทางนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับบัดนี้ มาเบิ่งเพิ่นยกเฮายกบ่หมาน แหม่พี่น้อง ต้นบักฮุงโคนแซวสะเลย ค้ำไว้ก็บ่อยู่ น้ำลงมาคัก พี่น้อง หมุนเอเล่เลย ผักจอกกับผักจอกครับว่ะ อ๋อครับลัดเอาปลาลงครับบักฮุงเนี่ยพี่น้องเก็บไปขายได้บ่นี่ พูดนะ ว่ามันล่มได้ครับฝนมันตกคักหลายมันโคน โอ้ ซ้ำถิ่มตัวนี่
เนี่ยก็มันยืนยกซื่อๆนี่
ใส่ โอ้นี่เด้ครับ
ปลาลด ถึงยกจากบาทบุ น้ำไหลมันยกบ่ได้ น้ำท่วม ปลาลด ตัวนึง ปลาลดโค่นตัวเดียว ปลาใหญ่กระโดดหนีแล้ว
ฮะ มีปลาโดดป้อม
ปลาค่อใหญ่โดดหนีแล้วสองตัวแล้ว บ่ได้ซ้ำ
<laughs>
สะดุ้งที่ สะดุ้งน้อย
หาน้องใบได้ปลาคอตัว
เอ้ เอาแค่
รอบสุดท้ายครับ
ข้ามไม่ถือดอก
ของคืนนี้
เดี๋ยวอีกจักบาทก่อนเถอะ แค่ล่างสะดุ้งกัน
ถ่าน้ำลงก่อนครับพี่น้อง
น้ำท่านลัดมันอยู่ในป่าอยู่
มันอยู่ใน น้ำมันโอ้พุ่นอ่ะมัน โอ้น้ำมันอยู่ในป่าอ้อยเนาะมึงรู้พุ่น
อยู่ในป่าอ้อยเป็นป่าหากินหมดหากินแมง
หาน้ำลงจักหน่อยครับบัดนี้จังมาดักมัน
สะดุ้งที่ ไป นั่นแหละ
นั่นเด้ แถม
ปลากระเทียมปลากระเทียม
ปลาเสียมหน่อยครับพี่น้อง
เทียมน้อยกระเทียมน้อย
พอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง สะสมไปก่อนเล็กๆน้อยๆช่วงแรกยกสะดุ้ง นะครับ ฝนเทินมากเครื่องเมื่อ น้ำหงปังๆเลยนะครับมันลัดเอาปลาลงเดี๋ยวน้ำลงอีกจักหน่อยกันพี่น้อง ไอ้น้ำมันท่วมเอเล่อยู่ ปลาตื่นอยู่นั่นนี่ลง เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับ ยามตรงพี่น้องยามตรง ยามตรงความครับ ตรงถือพัดลงน้ำ โอ้ยปูพุ่นอ่ะ ก็ได้
โอ้ยมันก็อยู่ออกหัวกันแต่พุ่นแล้วเนาะ มันมีปลาก็เลย เดี๋ยวต้อง
โอ้ปลาซิวปลาคอน้อย ปลาลูกคอกครับ โอ้ยมันขาดมึงนี้พ่อม เทเล่เลยครับพี่น้อง
บ่อยู่เลยเว้ย มันแห้ง
แห้งหลายมันผัดเลย
<laughs>
เอา นี่ครับ แนวหมกเข้าบัดนี่
โอ้ย
บาทนี่ ปลาบูพี่น้องปลาบู
ยังสวบปุ
เอา ได้หลายแต้มแล้วครับพี่น้อง หลายแต้มเลยหางท้ายบ่ท่าน ช่วงชมไปพังๆครับ
ปลาควาโดดเด้อล่ะ
สำหรับ ยกสองครับ
ปลาควาโดดออกเด้อ
โอ้หนักแต่บัดนี้ โอ้พี่น้องโอ้พุ่นพุ่นพุ่นจังมาลุ่นกันทั้งเทิงครับเสียวมันโดด เอารุ่นครับพี่น้องรุ่น
นี่พอแล้วนะ
รุ่นนั่น
นี่หลังของ เออ ว่าง ฝ่ารุ่นก็ฝ่ารุ่น
บัดได้บัดบ่ครับบัดได้บัดบ่ น้ำลงคอยแล้วพี่น้อง เคืนนี้ก็เฮาก็ ซัดไปยกไง น้ำแห้งเอาบ่อยู่ครับสะดุ้งบ่อยู่โพดก็เลย บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับเลยมาลุ้นอีกมื้อนี้ล่ะน้ำก็บกแล้ว ท่วมไปหมดเด้พี่น้องพุ่นทางพุ่น ทรงคือมานี่
คือดอก ว่างเบิ่ง คุยลาม
ขาวหน่อยครับพี่น้อง
ขาวคุยลาม
ขาวปากขาว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ตะเพียนครับปลาตะเพียน ทุ่งยกทุ่งไทย นั่นเด้อ อันนี้ เป็นแต้มอีกครับพี่น้อง ปลาขาวหน่อย โอ้ขาวหน่อย
ขาวมุนปลาขาวมุน
ขาวหน่อยก็เอาครับ
มันอ่อนแล้ว
นั่นเด้พี่น้องนุกๆแล้ว
บ่มีดอก
นึกๆย้อนหันเนาะ <laughs> ฝุ่นกำลังบ่อนมา
ปลาหน่อย
จักดอกดู ยาวครับพี่น้อง นั่นนั่น
บ่คือดอก
นั่น
บอน
เว้ยมีแตะลม
ว้าย ไป
โดดบ่
บ่
อุ้ยบ่โดดบ่เดือด
โอ้ยมาแต่น้อย
เดือดหน่อยครับ หมกแซ่บ
บัวแม่ลูก
นั่นเด้นั่นเด้
บัวแม่ลูก
นั่นเด้
ปลาสลิดปลาสลิด
โอ้ สลิดครับ
ปลาสลิดใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
ปลาสลิดใหญ่
ปลาสลิดบ่บางบ่อครับพี่น้อง ปลาสลิดอยู่ห้วย บ่แม่นปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี เก็บแต้มครับพี่น้องอ้วน อ๋อมาแล้วบัดนี้มาแล้ว แดดลมลมตก ปลากำลังอวยแล้ว เอาอีปูก็มาบัดนี้ ทีมรถ
อ้าว
อีปูท่านได้ออกเอ้านั่นเด้ ปลากระเดิดครับปลากระเดิด ปลายัง
จักมันบ่อนกายไปแล้วกายไปแล้ว
บ่ไกล
โอ้
อ๋อไกลอีหลี
ไปวิทย์
นี่แต่กระเดิด
บ่อนกายไปแล้วมามันเอ้ย มันก็ท่านตายแล้ว
นั่นเด้มันกลับมาให้ติดอยู่ กี่เดือดตุน อ๋อ
กระเดิด
<laughs> รุ่นครับพี่น้องรุ่นนั่นนั่นมันดังดึกดึกดึกแท้ โอ้ยสะดุ้งปิ่นอีกแล้ว เอาบาทสุดท้ายบาทส่งท้าย
บ่นอนบ่นานเลยสงสัย
โอ้ติดตะล่ม เลิกล่าครับพี่น้อง
ไปมันห่วงอยู่
ชมผลงานครับ
เอาขึ้นไปคุณไปโคกคุณ
ชมผลงาน กวนเสียงมันโอ้พี่น้องโอ้ผล ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ยกยอ ยกสะดุ้งนะครับ โอ้ พุ้นครับ พี่น้อง นี่ครับ ไม้นี่ละ เอาพี่น้องครับ สุดยอดครับ ฝนตกมาเทื่อนมา มื้อหนึ่งน้ำท่วมปังๆ ครับ ปลาลงพอดีพี่น้อง นี่ครับ ยกสะดุ้งเฮา คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง มื้อคืนนี้ มื้อวานนี้ก็ได้หน่อยๆครับ น้ำมันแห้งโพด ยกบ่ไหวก็เลยถ่ามื้อนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นนี่แหละครับผลงาน พอได้แกงได้อ่อมพี่น้อง หลากหลายปลา เทิงปลาตะเพียนก็มีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง ลงท่ง Channel ครับ บรรยากาศหากินวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปลงท่ง Channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ